บริฐานชื่อเรา ตอบเด้อ แต่น้ำให้ดีเด้อลูกหายเด้อค่ะ
ครับตอนนี้น้ำท่วมนะครับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะครับ
สี
กำลังอพยพน้องๆนะครับ ไปยัง วิทยาลัยอาชีวศึกษาตาบอดนะครับ บ้านสำราญ ตำบลสำราญบ้านไก่นานะครับ
มา
นะครับ ทางไปอุดรนะครับ เด็กๆจะไปรวมตัวที่นู่น
อันไอ้
นะครับ
อันวันไนโม
นะก็
รับเท่านี้
มีท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เมืองบ้านเป็ดนะครับ มาช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับวันนี้ ก็มีรถนะครับจากเทศบาลจากปภจากทหารนะครับ มาช่วยลำเลียงน้องๆตาบอดด้วยนะครับ
เอาละอันนั้นเดียยืนได้เลยหนาวมานั่งเลย เอาก็เดินแล้วก็บ่แม่ เอาอย่ามาบอกผมมัน
เฮ้ยเขาจะหาขังของเรา
ลูกหนูบ่มีเกือบจักคน รถหนูก็ลอย
นะครับทางเข้านะครับ นะครับน้องๆนะครับ ที่เราจะ อพยพกันไปนะครับไก่นา
ห่วงแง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 งดูคนอ่ะ
บรรยากาศมุมสูงครับ เป็นไงพี่ เท่ เท่ เป็นยังไงข้างในห้องเจ้า เป็นยังไงห้องเจ้า
แม่แม่เบิ้ง
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
รถน้ำน้ำอยู่หน้าสำนักงานเรายังไม่ลดเลยแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันยังเข้ามันรถยังเข้ามาไม่ได้ค่ะ ตอนนี้แม่ดูสิเนี่ยบ้านน่ะ
ลูกบิดประตู
อยู่ตรงลูกบิดประตูอ่ะแม่ชั้นหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อันนี้บ้านหลังสี่นะนี่แม่ บ้านหลังสี่ ใช่ค่ะของแม่ก็อาจจะ มันอาจจะไม่ไม่ เออมันมัน มันลดแล้วแม่มันลดได้